อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่า Noel Gallagher แห่งวง Oasis เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการมีเรื่องกับคนไปทั่วในวงการดนตรีเนาะแต่จะมีบุคคลหนึ่งครับที่ Noel ไม่กล้าด่าไม่กล้าพาดพิง แล้วก็ไม่กล้ามีเรื่องด้วยเลย ในเพลง Live Forever ของ Oasis นะครับใน เอ็ม วี เราจะเห็น Noel ใช้กีตาร์ Les Paul สี Sunburst อยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งมันมีเรื่องราวอยู่ฮะ ตอนที่ Oasis เริ่มจะมีชื่อเสียงใหม่ๆเนี่ยครับ Johnny Marr แห่งวง The Smiths เป็นวงจากแมนเชสเตอร์เหมือนกัน แล้วก็ตอนนั้น The Smiths กำลังดังมากๆเลยฮะเขามาดู Oasis เล่น แล้วก็เห็นโนพยายามจูนสายกีตาร์ที่กำลังจะใช้เล่นอยู่นานมาก นานจนเขาแซวกันว่าเออต่อให้ไปซื้อเบียร์กลับมา ก็ยังคงเห็นมันจูนอยู่อย่างนั้นแหละ จอนนี่เลยไปบอกโนว่า you ต้องซื้อกีตาร์ใหม่ว่ะ แล้วก็โดนโนตอบกลับมาตามสไตล์แกครับว่าแบบ เออใช่สิก็มึงรวยนี่กูไม่มีตังค์ทั้งตัวกูมีตังค์อยู่สิบสองปอนด์น่ะจะไปซื้ออะไรได้ เพราะเอาจริงๆตอนนั้นน่ะต่อให้ Oasis เริ่มจะมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วอะครับ Oasis ก็ยังไม่ใช่วงที่จะทำเงินได้ รวมถึงคนแต่ละคนในวงก็ยังตกงานกันอยู่ด้วย แล้วสิ่งที่จอห์นนี่ทำก็คือ แกยก Les Paul สี Sunburst ที่ผลิตช่วงปี หกสิบ ให้กับโนครับ โดยที่ตัวนี้มันแสบตรงที่เจ้าของเก่าคือพีททาวเซนแห่งวง The Who ครับ โดยที่เป็นการให้ยืมเฉยๆครับ แต่ก็นั่นแหละไม่เคยได้คืนครับ เพราะว่าหลังจากที่ Oasis ดังขึ้นเรื่อยๆเนี่ยครับเขาก็ออกทัวร์ไปทั่วเนาะ แล้วก็มีคอนเสิร์ตหนึ่งเนี่ย มันมีคนหนึ่งขึ้นมาป่วนเรียงบนเวที พอโนเห็นโนก็เอากีตาร์ฟาดที่คนนั้นเข้าไปให้จนกีตาร์มันพัง เรื่องนี้ยังไม่จบครับ หลังจากนั้นโนไม่สามารถหากีตาร์ตัวไหนมาแทนได้เลย สิ่งที่เขาทำก็คือแบกหน้ากลับไปหาจอนนี่ครับ แล้วก็ขอกีตาร์อีกตัวหนึ่ง จอนนี่ก็ยังบ้าพอที่ยกให้อีกตัวหนึ่ง ซึ่งตัวที่เขาให้อีกตัวหนึ่งอ่ะเป็น Les Paul สีดำที่ตัวเขาอ่ะใช้ทำเพลงในอัลบั้ม The Queen is Dead ของ The Smiths ก็นั่นแหละครับ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โนชื่นชม The Smiths อยู่ตลอด แล้วก็แทบจะไม่เคยกร่างใส่ทั้งทางตรง แล้วก็ทางสื่อ พูดจาแย่ๆถึง The Smiths รวมถึง Johnny Marr เลย